สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มสกลคนอีสาน มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเนื้อย่างเกาหลีที่เป็นของแท้และก็เป็นต้นตำรับของสูตรเนื้อย่างเกาหลีเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบซี้เลยพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีเครื่องเคียง ก็จะมีพวกผัก มีผัก แล้วก็มีน้ำจิ้มต่างๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็เครื่องดื่ม มีเหล้า มีโค้ก มีเบียร์พี่น้อง น้ำจิ้มก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้พี่น้อง รสชาติก็จะเป็นแบบเค็มๆ ปะแล่มปะแล่มพี่น้อง จะเน้นเป็นแบบเกลือใส่น้ำมันงาครับพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือกิมจิเลยพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นข้างหน้านี่ครับ หรือว่าผักดองเกาหลีนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปพี่น้อง น้ำต้มเลือดหมูครับ วิธีการกินก็บ่ยากเลยพี่น้อง ก็ย่างใส่กระทะเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะบ่ได้กินสุกปานใดดอกพี่น้อง จะกินแบบสุกๆ ดิบๆ ครับ มันจะเฮ็ดให้รสชาติของเนื้อนี่มันละมุนหรือว่านุ่มลิ้นพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเป็นสุกแบบสุกคักเลยนะ มันจะแบบเนื้อมันจะกระด้างพี่น้อง จะบ่แซ่บครับ ถ้าถามว่าหมูย่างเกาหลีกับหมูย่างบ้านเฮาที่อยู่ประเทศไทยนี่ต่างกันบ่ ก็ขอตอบว่าต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยพี่น้อง ต่างกันแบบคนละเรื่องคนละราวเลยพี่น้อง รสชาติก็ต่างกันครับ ถามว่ารสชาติอันใดแซ่บกว่า มันก็แซ่บไปคนละอย่างนะพี่น้อง เนื้อย่างเกาหลีบ้านนี้จะเป็นแบบรสชาติแบบบ่ค่อยเข้มข้นคือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านเฮาจะเผ็ด จะเปรี้ยว จะมีรสชาติมากกว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านนี้จะเป็นจืด บ่ค่อยมีรสชาติพี่น้อง สำหรับเนื้อย่างเกาหลีสูตรต้นตำรับก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง